วิธีการเอา Digital Door Lock รุ่น M2 นะครับ เข้าไปที่ระบบ Smart Life ก่อนอื่นเลยก็คือกดเมนูนะครับ ก็คือกด Back กับ ติ๊กถูกนะครับ
Please verify administrator.
เดี๋ยวเขาจะให้ใส่ password
Administrator verification complete.
ขึ้นเมนูมา 4 เมนูที่หน้าจอนะครับ เลือก System Set ครับ เบอร์ 2 เลือก Net Set เบอร์ 4 นะครับ หน้าจอจะขึ้นว่า Net Set ให้ไปที่ตัวแอป Smart Life นะครับ กดเครื่องหมายบวก Add Device แล้วก็เลือก Gateway ตัวที่ติดตั้งอยู่ชั้น 1 หรือว่าชั้นเดียวกันที่ประตูติดตั้งอยู่นะครับ รอสักครู่ใหญ่ ๆ เลย จะสังเกตว่าตัว Digital Door Lock เนี่ยครับ เด้งขึ้นมาในตัวแอปละ ทีนี้ก็กด Add เข้าไปในระบบได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถตั้งชื่ออย่างประตูหน้า ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ